แคคตัสของเราวันนี้ค่ะ บานหลายต้นเลยดูสิ นี่คือแคคตัสพันธุ์อิชินอฟนะคะ อิชินอฟซิส ดอกสีขาว ดอกมีกลิ่นหอมด้วยนะ ดูไอ้แมลงมาตอมผึ้งค่ะ มาตอมกินเกสรของเขา สวยมาก โอ้ย เวลาเขาบานนี่ โอ้โห มันชุ่มฉ่ำหัวใจจริงๆเลยพวกเรา ดูสิคะ นี่ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ตุ่มนี้ก็คือ ตุ่มดอกของเขานะ ที่จะบานต่อไป เวลาบานก็สวยอย่างนี้แหละ แต่ว่า เขาจะบานแค่วันเดียว แล้วเขาก็จะเหี่ยวเฉาไปเลยค่ะ แต่ที่เลี้ยงไว้เราก็รอดูอย่างนี้แหละ บานวันเดียวเราก็โอเคค่ะ มันก็สวยสมกับการรอคอยนะ สวยๆเลย น้ำหวานคงจะเยอะแหละนะ พวกเธอถึงมาตอมกันจังดูสิแย่งกันตอมใหญ่เลย